ครับเดี๋ยวเราจะเวียนนะครับเวียนบูชานะครับบูชา เจ้าพ่อหลักเมือง3รอบโดยท่านนายอำเภอจะหว่านข้าวตอกดอกไม้นะครับ ฟ้อนรำไปกับเราทั้ง3รอบนะครับ อ่ะพร้อมแล้วนะครับเชิญครับ ตัวแทนครับตัวแทนถือใบสีครับตัวแทนถือใบสี6คนครับ ถือใบสีเข้ามาเลยครับ ตั้งแถวครับนางรำครับ หลังจากเปลี่ยนผ้านะครับเดี๋ยวเราจะไปถวายของ ปู่ตาเสร็จแล้วนะครับนางรำเตรียมตั้งขบวนรอเลยนะครับ ดูพิกัดตัวเองเลยนะครับทุกตำบลนะครับ ทุกตำบลนะครับเตรียมพิกัดตัวเอง ใช่ครับ นะครับ เดี๋ยวเรา ครับ สาธุการ อุดมสมบูรณ์นานับประการด้วยข้าวตอกดอกไม้บายสีมากมีมากมายล้นหลามไม่ขาดไม่แคลนเทวาสิทธิปีนี้เราสมโภชด้วยแคนนะครับสมโภชด้วยแคนจัดพิธี สมบูรณ์แบบนะครับโดยที่ไม่เคยมีการจัดแบบนี้มาก่อนนะครับเราจะจัดแบบนี้นะครับเป็นหลัก สาธุเทวาสิทธิชัยยะเทวาสิทธิเทวาชัยยะมงคลเจ้าพ่อหลักเมืองเทวาชัยยะมงคลเทวาสักการะบูชา โหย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  โหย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  อ้าวโหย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  รวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยแค่ไหน ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ รวยรวยรวย สาธุ ของงวดนี้เจ้าพ่อเมตตาลูกหลานภูเขียวให้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์ทุกคน